สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องเขินนักรักซะเลยใน EP ที่ 1 และ 2 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะ เขินนักรักซะเลยเป็นเรื่องราวของฮึนฮวานกีบอสหนุ่มที่ขาดความเป็นผู้นำชอบเก็บตัวขี้อายไม่กล้าพูด มีข่าวลือในทางเสียหายๆอยู่บ่อยๆ แม้แต่เลขาประจำตัวก็ยังแทบไม่ได้เห็นหน้าเขาหรือพูดคุยกับเขาเลย เขามีเพื่อนสนิทชื่อว่าคังอูอินที่คอยช่วยเหลือและออกหน้าดูแลบริษัทแทนเขา จนวันหนึ่งแชโรอุนนางเอกของเรื่อง เธอมีความฝันอยากจะเป็นดารา แต่เนื่องจากพี่สาวของเธอฆ่าตัวตายอย่างปริศนาที่ตึกของบริษัทพระเอก เธอจึงยอมทิ้งทุกอย่างแล้วเข้ามาทำงานในบริษัท เพื่อสืบการตายของพี่สาว เรื่องราววุ่นๆของบอสหนุ่มและพนักงานจึงเริ่มต้นขึ้น เมื่อ 3 ปีก่อนขณะที่ทุกคนกำลังฉลองวันคริสต์มาสกันอย่างมีความสุข ก็มีพนักงานสาวคนหนึ่งตัดสินใจกระโดดตึกลงมาและขาดใจตาย 3 ปีต่อมาพนักงานทุกคนกำลังวิ่งวุ่นเพื่อเตรียมงานประมูลโปรเจกต์เลขาก็เข้ามาเคาะประตูเรียกพระเอก แต่เธอก็ได้แต่แอบดูอยู่หน้าประตูด้วยท่าทีที่กล้าๆกลัวๆและตัดสินใจบอกว่าวันนี้เป็นวันนำเสนอโปรเจกต์ใหญ่ไปชมการซ้อมครั้งสุดท้ายดีไหมคะ แต่พระเอกก็ยังคงนั่งเหลาดินสอไม่สนใจสิ่งที่เลขาพูดจนในที่สุดเขาก็เปิดประตูออกมา แล้วเดินจากไปไม่คุยกับเลขาสักคำส่วนคังอูอินเขาเป็นผู้ชายที่กล้าแสดงออกพูดจาดีเป็นที่รักของพนักงาน และเขายังมีตำแหน่งเป็นประธานร่วมอีกคนของบริษัทด้วย วันนี้ขณะที่คังอูอินกำลังซ้อมเพื่อเสนอโปรเจกต์พระเอกยืนฟังอยู่ก็เรียกให้เขามาหา เพื่อเอาสิ่งที่เขาคิดมาเสนอแทนทำให้คังอูอินรู้สึกลังเล แต่ไม่นานพนักงานก็วิ่งมาบอกว่าบริษัทคู่แข่งนำเสนองานคอนเซปต์เหมือนที่เราเตรียมมายังกับแกะเลยทำให้เขาตัดสินใจเอาคอนเซปต์ที่พระเอกคิดมาเสนอแทนทำเอาทุกคนที่ได้ฟังชมว่าเขาทั้งเก่งทั้งหล่อได้ใจทุกคนไปเต็มๆผิดกับพระเอกเมื่อฟังจบเขาก็เดินออกไปเงียบๆเขามีสิ่งที่พ่อของเขาทิ้งไว้นั่นก็คือบริษัทโฆษณาแถมหน้าตาของเขาก็หล่อเหลาขณะที่เขานั่งอยู่คังอูอินก็เข้ามาตำหนิพระเอกที่เอางานให้เขานำเสนอวินาทีสุดท้ายก่อนงานเริ่มแค่ชั่วโมงเดียวพระเอกยังคงนั่งนิ่งเหลาดินสอทำให้เขาไม่พอใจจึงเดินออกไปพระเอกเลยพูดขึ้นว่าเราเปลี่ยนโลกไม่ได้หรอกและไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพร้อมกับเขียนแผนงานให้คังอูอินดูว่าสิ่งที่เขาคิดมันดีแค่ไหนด้านนางเอกก็กำลังเตรียมแสดงละครเวทีอยู่พระเอกก็มาดูนางเอกแสดงทุกครั้งและเขาก็ซื้อดอกไม้ให้นางเอกเสมอในนามของคุณสมิธและครั้งนี้เขาก็ตัดสินใจที่จะมอบช่อดอกไม้ให้กับนางเอกด้วยตัวเองแต่พอโดนเพื่อนนางเอกถามก็ทำให้เขาตกใจยื่นช่อดอกไม้ให้เพื่อนแล้วจากไปแล้วสั่งให้ที่ร้านมาส่งแทนนางเอกก็ดีใจทุกครั้งที่ได้รับดอกไม้ทั้งที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเธอมานั่งชื่นชมและขอบคุณคุณสมิธที่เธอผ่านเรื่องร้ายมาได้เพราะคุณจริงๆด้านพระเอกก็มาหาที่ปรึกษาและเธอก็ให้คำแนะนำกับเขาว่าให้เอาดอกไม้ไปให้กับมือและบอกกับนางเอกว่าผมเป็นแฟนคลับคุณครับแต่พระเอกก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ หมอที่ปรึกษาคิดว่าเธอคนนั้นเป็นกุญแจสำคัญที่อาจทำให้เขาเปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้ เธอบอกว่าเรารักษากันมา3 ปีแล้วลองเปิดใจหน่อยเถอะค่ะ ขนาดกับหมอยังต้องคุยข้ามกำแพงเลย พระเอกจึงเริ่มมาฝึกพูด ผมเป็นแฟนคลับคุณครับตอนตีเทนนิส เวลาอาบน้ำก็พยายามตะโกนบอกว่าผมเป็นแฟนคลับคุณครับ จนมีสาวๆพากันเข้ามาถามว่าพูดถึงพวกเธอหรือเปล่าทำให้พระเอกกลัวจนรีบว่ายน้ำหนีไป ส่วนเลขาคิมก็มายื่นหนังสือลาออกบอกว่าเธอทนทำต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอจึงระบายให้คังอูอินฟังว่าเธออึดอัดจนหายใจไม่ออก เธอไม่เหมือนเลขาแต่เป็นเพียงกลอนประตูที่มีชีวิตเท่านั้น เขาจึงปลอบใจเธอและบอกให้ช่วยอดทนอีกหน่อยเพื่อเห็นแก่เขา พระเอกที่แอบฟังอยู่เขาก็ตัดสินใจว่าจะต้องไปพูดกับนางเอกว่าผมเป็นแฟนคลับคุณให้ได้ตามที่หมอแนะนำมา วันต่อมาเขาก็มาที่ร้านทำผมเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง จากนั้นก็ขับรถเอาช่อดอกไม้ไปให้นางเอก ขณะขับรถเขาก็พยายามนั่งพูดผมเป็นแฟนคลับคุณอยู่หลายรอบ จนถึงขั้นมโนว่าตัวเองได้เอาช่อดอกไม้ไปมอบให้นางเอกกับมือเหมือนเจ้าชายกับเจ้าหญิงยังไงอย่างนั้น พระเอกเลยมัวแต่นั่งยิ้มหวานจนเผลอขับรถชนกับรถของนางเอกเข้า เมื่อเห็นว่าเจ้าของรถเป็นนางเอกเขาก็ถึงกับอึ้งทำอะไรไม่ถูกรีบล็อกประตูรถและนางเอกก็พยายามเรียกให้เขาลงมาดู พระเอกก็นั่งทำใจอยู่นานตามที่หมอบอก และพยายามจะเอาดอกไม้ให้ แต่พอนางเอกพูดเยอะเข้าเขาก็เกิดกลัวขึ้นมาและยื่นเงินให้แทนทำให้นางเอกโมโหที่เขาดูถูกเธอจึงมาตะโกนว่าเขาที่หน้ารถและสะบัดเงินทิ้งจนหมด พระเอกทำอะไรไม่ถูกจึงขับรถหนีไป นางเอกก็ขับตามไปอย่างไม่ลดละ แต่แล้วจู่ๆรถพระเอกก็หายไปหน้าบริษัทโฆษณาเบลน ซึ่งนางเอกก็มาเริ่มทำงานที่นี่ และวันนี้ก็เป็นวันแรก นางเอกจึงพยายามมองเผื่อเขาจะทิ้งเบอร์โทรไว้แต่ก็ไม่มี พนักงานเห็นเข้าจึงบอกให้นางเอกออกมาจากรถของท่านประธาน นางเอกจึงเดินขึ้นมาที่ห้องของท่านประธาน เธอเข้าไปในห้องและเดินสำรวจห้องไปดื่มน้ำไปอย่างสบายใจ ส่วนพระเอกก็กำลังอาบน้ำอย่างมีความสุข โดยไม่รู้ตัวว่าตอนนี้เขามีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามา นางเอกรู้สึกเหมือนมีคนกำลังเดินมาจึงรีบลุกขึ้นเดินออกไปก็เจอกับพระเอก ซึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียว ทั้งสองก็ยืนตกใจกันอยู่พักหนึ่งนางเอกจึงบอกว่าแก้ผ้าในออฟฟิศกลางวันแสกๆได้ยังไง เขาถามว่าคุณเข้ามาในนี้ได้ยังไงกัน นางเอกก็บอกว่าถ้าคุณไม่หนีออกมาทุกอย่างก็จบแล้วรีบบอกให้พระเอกไปใส่เสื้อผ้า พระเอกก็รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเข้ามานอนบนเตียง นางเอกก็ยังคงตามมาบอกว่าขอดูหน้าคนชนแล้วหนีหน่อย แล้วก็เข้ามานอนมองหน้าพระเอก พระเอกตกใจจนกลิ้งตกเตียงไปแล้วหนีออกมานั่งข้างนอก นางเอกพยายามจะบอกให้พระเอกถอดเสื้อคลุมออกแล้วมาคุยกันหน่อย แต่เขาก็ยังดึงเสื้อไว้ไม่ยอมให้นางเอกเห็นหน้า ขณะที่ทั้งสองกำลังยื้อแย่งกันอยู่ เลขาก็เข้ามาเห็นพอดีจึงรีบพานางเอกออกไปและบอกว่าต่อไปห้ามเข้าไปในนี้อีก นางเอกก็ถามว่าทำไมหรอมีอะไรไม่ชอบมาพากล เลขาไม่ตอบรีบผลักนางเอกเข้าลิฟต์ไป ทำให้นางเอกยิ่งสงสัยว่าข้างในต้องมีอะไรแน่ๆ พระเอกก็เริ่มสงสัยว่านางเอกคิดอะไรกันแน่ถึงได้ทำขนาดนี้ ที่งานเลี้ยงพนักงานใหม่นางเอกขึ้นมาร้องเพลงและแนะนำตัวเองและโชว์สเต็ปแดนซ์อย่างสนุกสนานจนพนักงานทุกคนชอบเธอกันมาก รวมถึงคังอูอินก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เขาจึงเข้ามาถามเรื่องที่นางเอกเคยแสดงละครเวทีมาก่อนและบอกว่ารู้สึกคุ้นหน้าเธอนางเอกบอกว่าฉันเป็นแค่ตัวประกอบค่ะ ไม่มีผลงานเด่นหรอก จริงๆ คุณก็เป็นตัวประกอบเหมือนกันใช่ไหมได้ข่าวว่าพระเอกคือคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองอยู่บนเพนท์เฮาส์นั่นนี่ ส่วนประธานคังก็เป็นแค่คนที่คอยช่วยเหลือ เขาจึงแกล้งล้อนางเอกว่าส่วนคุณก็เป็นคนไม่รู้จักกลัว วันต่อมานางเอกซื้อกาแฟมาฝากพนักงานรุ่นใหญ่และถามถึงเรื่องราวของพระเอก พนักงานก็เผลอเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟัง นางเอกจึงแอบอัดคลิปเสียงไว้ และแวะมาหาเลขาคิมที่อยู่หน้าห้องพระเอกและเอาของมาฝาก นางเอกบอกกับเลขาว่าเป็นพนักงานใหม่เพิ่งเข้ามาทำงาน เลขาคิมก็กล้าๆกลัวๆและเล่าให้นางเอกฟังว่าเธออยู่ที่นี่เหมือนโดนมีดจ่อคออยู่ตลอด เพราะไม่รู้เลยว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อเช้าก็มีมาอีกแล้ว เธอเห็นพระเอกถือถุงดำเข้ามาบางครั้ง แม้กระทั่งกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่พอจะยัดคนเข้าไปได้ก็มี ที่น่ากลัวคือเขาตัดขาดจากโลกภายนอกไม่เข้าสังคม คลั่งความสะอาดแล้วก็มีดนั่น หรือว่าเขาจะเป็นฆาตกรโรคจิต ขณะที่ทุกคนข้างนอกพากันสงสัย แท้จริงแล้วพระเอกก็แค่เป็นคนชอบทำกับข้าว เขาออกมาบอกกับเลขาว่าอย่าเพิ่งทานมื้อเที่ยงนะ พระเอกเตรียมอาหารจัดจานอย่างสวยงาม แล้วก็รีบวิ่งออกไปเรียกเลขาให้มากินด้วยกัน แต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าเธอจะชอบหัวไชเท้าหรือเปล่านะ และเริ่มคิดมากกลัวว่าเลขาจะรู้สึกอึดอัด เขาคิดมากจนไม่กล้าไปเรียกเลขามากินด้วย ด้านเลขาก็นั่งรอจนหิว แต่พอพระเอกมาถามก็บอกว่าตัวเองไม่หิวซะงั้น พระเอกเลยต้องมานั่งกินข้าวคนเดียว นางเอกขึ้นมาหาเลขาคิม ก็เผลอพูดเรื่องเมื่อ3 ปีก่อนออกมา แต่ก็คิดได้ว่าเรื่องนี้ห้ามพูด นางเอกจึงรีบถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่เลขากำลังจะเล่า เธอก็เกิดปวดท้องขึ้นมานางเอกจึงรีบเข้ามาเคาะประตูเรียกพระเอก แต่ข้างในก็เงียบสนิท เพราะพระเอกกลับมาที่บ้าน พ่อกับแม่ก็บ่นว่าตอนนี้เขาอายุ 30 แล้วยังปิดหน้าปิดตาอยู่ พนักงานจะคิดยังไงกัน และตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันเลือกตั้งของพ่ออย่าก่อเรื่องอีกละ พระเอกยังมีน้องสาวอีกคน ซึ่งเขามักจะกลับมาบ้านเพื่อให้น้องสาวตัดผมให้เสมอ น้องสาวถามถึงเรื่องที่เขานัดเจอที่ปรึกษาบ่อยขึ้น เพราะกำลังสนใจใครอยู่หรือเปล่า อูอินก็โทรมาบอกอาการของเลขาคิมให้พระเอกรู้ และบอกว่าเขาจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นางเอกที่แอบฟังอยู่ก็โกรธเป็นอย่างมาก เมื่อ3 ปีก่อนพี่สาวของเธอคับแค้นใจอย่างนี้หรือเปล่าถึงได้ฆ่าตัวตายและไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริง เธอจึงตัดสินใจเข้ามาสืบเรื่องนี้ นางเอกเสียใจจึงออกมาดื่มเหล้ากับเพื่อนและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง ว่าพระเอกเปลี่ยนเลขาใหม่ไปเรื่อยๆ เธอจึงคิดว่าที่พี่สาวของเธอกระโดดตึกเมื่อ3 ปีก่อน คนที่ฆ่าพี่สาวต้องเป็นไอ้ฆาตกรโรคจิตนั่นแน่ๆ พระเอกนั่งดูรองเท้าของพี่สาวนางเอกแล้วนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ3 ปีก่อน เขารีบวิ่งออกไปดูเธอแต่ก็ช้าเกินไป เขารู้สึกผิดจึงได้แต่แอบดูนางเอกและเป็นแฟนคลับนิรนามไม่เปิดเผยตัวตนและพระเอกก็ยังคงทำแบบเดิมนำดอกไม้มาให้นางเอกโดยที่ไม่รู้ว่าเธอเลิกแสดงละครไปแล้วด้านนางเอกก็พยายามโทรหาเพื่อนถามว่าคุณสมิธเอาดอกไม้ไปให้เธอหรือเปล่าเพราะเธอยังไม่ได้บอกเรื่องที่เธอเลิกเป็นนักแสดงแล้วพระเอกเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวและคิดว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วแค่ครั้งเดียวเขาจึงตัดสินใจมอบดอกไม้ให้กับนางเอกแต่พอผู้หญิงคนนั้นถอดหน้ากากกลับไม่ใช่เธอเขาจึงรีบเอาดอกไม้คืนทันทีเพื่อนนางเอกบอกว่านางเอกลาออกไปแล้วขณะที่คิดอยู่ว่าเธอหายไปไหนเธอก็วิ่งสวนมาแล้วรีบเข้าไปถามถึงคุณสมิธเพื่อนก็บอกว่าเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้ขณะที่พระเอกตัดสินใจเอาช่อดอกไม้ทิ้งถังขยะนางเอกก็เข้ามาแย่งไว้ทันและถามว่าคุณสมิธใช่ไหมคะพระเอกก็ตกใจมากที่เห็นนางเอกแบบไม่ทันตั้งตัวจึงพยายามเอาดอกไม้มาบังหน้าตัวเองไว้นางเอกก็พยายามแย่งดอกไม้พระเอกจึงตัดสินใจเอาดอกไม้ให้นางเอกไปแล้วรีบวิ่งเข้าห้องน้ำนางเอกก็ไม่ยอมลดละวิ่งเข้ามาในห้องน้ำผู้ชายเธอพยายามเคาะประตูและบอกว่าให้เขาบอกเรื่องของคุณสมิธฉันอยากเห็นหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้ายทำเอาผู้ชายที่ยืนฉี่อยู่กลัวจนพากันออกไปฉันอยากขอบคุณเขาฉันผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาได้เพราะเขาช่วยบอกเขาด้วยแล้วนางเอกก็แกล้งออกไปพระเอกจึงพูดขึ้นมาว่าขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมนางเอกหัวเราะออกมาแม้โดนจับได้ซะแล้วแต่ว่าจะถามอะไรคะพระเอกถามว่าทำไมจู่ๆถึงเลิกแสดงล่ะครับนางเอกก็บอกว่าบอกไม่ได้และเธอก็เล่าเรื่องเมื่อ3 ปีก่อนที่พี่สาวฆ่าตัวตายพี่สาวของเธอจะส่งดอกไม้มาให้ทุกครั้งที่มาดูฉันแสดงแต่หลังจากที่พี่สาวไม่อยู่แล้วก็ยังมีดอกไม้ส่งมาเหมือนเดิมเลยราวกับว่าพี่สาวฉันยังมีชีวิตอยู่คุณสมิธน่าจะเป็นเพื่อนของพี่สาวฉันหรือผู้ชายที่พี่เขารักพระเอกถามว่าอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใครแต่นางเอกก็ดันตอบว่าไม่อยากรู้แล้วและบอกว่าปล่อยให้สงสัยแล้วก็ตื่นเต้นแบบนี้ให้รู้สึกเฝ้าคอยและจินตนาการเหมือนว่าพี่สาวยังอยู่นี่ฉันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยนะแต่ทำไมวันนี้ต้องมานั่งเล่าบนโถส้วมเหม็นๆแถมยังเป็นห้องน้ำชายอีกแล้วฉันยังมาระบายกับคนขรึมอย่างนายคุณไหวไหมฉันไม่ได้ยินคำปลอบใจสักคำคุณก็เหมือนพี่สาวฉันปากหนักเหมือนหอยปิดเปลือกพี่สาวฉันไม่ยอมพูดว่าเจ็บปวดแม้จะเจ็บปางตายพี่เขาไม่อดครวญสักนิดนางเอกร้องไห้และเล่าว่าสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจที่สุดคือไม่รู้ว่าทำไมพี่ถึงด่วนจากไปทั้งที่ฉันอยู่เคียงข้างและนอนห้องเดียวกันเขาควรบอกอะไรฉันบ้างสักคำก็ยังดีแล้วนางเอกก็ฟุบลงร้องไห้พระเอกได้ยินก็ทำได้เพียงเอามือไปจับผนังห้องน้ำและตั้งใจบอกว่าฉันต้องบอกเธอโศกนาฏกรรมนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นซ้ำสองจึงตัดสินใจเอาดอกไม้มาเยี่ยมเลขาคิมและบอกว่าผมคือคึนฮวานกีทำให้เลขาคิมตกใจพระเอกจึงบอกให้เธอฟังเขาแบบนั้นแหละไม่ต้องเปิดผ้าออกมาผมมีปัญหาด้านการเข้าสังคมนิดหน่อยแต่เอาจริงๆมันค่อนข้างจะรุนแรงถ้าคนนอกรู้อาจเกิดเรื่องวุ่นวายได้ ขอให้รู้แค่เลขาคิมก็พอผมขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณต้องลำบากผมจะให้วันหยุดคุณไปพักผ่อนและรักษาตัวและรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลขาคิมได้ฟังก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาด้วยความเสียใจที่ตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนอ่อนโยนเหมือนกันพระเอกเดินออกมาด้วยความตื่นเต้นและบอกหมอว่าในที่สุดผมก็พูดออกไปแล้วแต่การที่พระเอกยอมพูดครั้งนี้ทำให้เขากลายเป็นข่าวพ่อของเขาโกรธมากที่บริษัทพนักงานก็รับโทรศัพท์กันให้วุ่นวายไปหมดพระเอกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็เดินเข้ามานักข่าวก็พยายามเข้ามาถามเขาก็ได้แต่หลบแต่พอคังอูอินเดินลงมานักข่าวก็กรูเข้าไปหาเขาและถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเลขาที่เธอเข้าโรงพยาบาลเพราะถูกกดขี่จริงหรือเปล่าพระเอกก็ได้แต่ยืนแอบมองโดยที่ตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทแท้ๆคังอูอินขอโทษทุกคนและบอกว่าจะแถลงข่าวอีกครั้งขณะที่นางเอกกำลังต่อว่าพระเอกคังอูอินก็เข้ามาขัดจังหวะแล้วพาพระเอกขึ้นไปพระเอกจึงถามว่ารู้จักเธอด้วยหรอเขาจึงบอกว่าเธอเป็นพนักงานใหม่ของบริษัทคังอูอินถามว่าเธอพูดอะไรกับนายหรือเปล่าพระเอกบอกว่าเปล่าที่แท้เธอเลิกแสดงเพราะมาทำงานที่บริษัทนี้เองคังอูอินบอกว่าเขาจัดการให้เงินเลขาคิมไปเรียบร้อยแล้วหากเธอต้องการอะไรเธอคงกลับมาอีกไม่นานเลขาคิมก็โทรมาเขาจึงบอกให้เธอรออยู่ข้างล่างพระเอกอยากลงไปหาด้วยแต่เขาก็ห้ามไว้นางเอกขึ้นมาบนด่านฟ้าและบอกกับตัวเองว่าเธอจะทำให้เขาตกต่ำให้ถึงที่สุดคังอูอินลงมาเจอกับพ่อพระเอกพอดีจึงพาเขาขึ้นไปหาพระเอกและถามถึงเลขาคิมว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนถ้าเธอยังปากสว่างอีกฉันจะเอาลิ้นออกมาแล้วเอาไปดองเค็มซะเลขาคิมแอบมาได้ยินก็ตกใจคิดว่าตัวเองต้องตายแน่ๆพอพระเอกขึ้นมาไม่เจอพระเอกก็โกรธมากคังอูอินจึงรับปากว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้เองขอให้พ่อกลับไปก่อนเลขาคิมตกใจที่จู่ๆคนที่มาช่วยเธอไว้ก็กลายเป็นท่านประธานเธอตอบด้วยเสียงสั่นว่าฉันไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆฉันไม่เคยพูดเรื่องนั้นกับใครเลยแม้แต่คนในครอบครัวแต่ฉันดันพลั้งปากแค่ครั้งเดียวฉันไม่นึกว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้พระเอกจึงบอกให้เธอพูดเบาๆและบอกว่าเธอไม่ผิดหรอกแต่ต่อจากนี้จำไว้ว่าไม่เคยพูดอะไรกับใครเข้าใจไหมไม่ว่าเขาจะเกลี้ยกล่อมก็อย่าได้หลงกลแล้วคุณจะรอดไปได้คิมรู้สึกประทับใจคังอูอินมาหาเลขาคิมและถามว่าคนที่ไปหาเธอที่โรงพยาบาลคือใครเลขาคิมจึงบอกว่าท่านประธานฮุนวานกีเหลือเชื่อใช่ไหมแต่เป็นเขาจริงๆพระเอกขึ้นมาบนด่านฟ้าพร้อมกับดูนามบัตรร้านดอกไม้เขาเคยแอบได้ยินที่พี่สาวนางเอกโทรสั่งให้นางเอกตอนที่เธอไปดูแสดงไม่ได้เพราะติดทำงานให้เขาหลังจากพี่สาวนางเอกตายเขาก็รู้สึกผิดมาตลอดจึงสั่งดอกไม้ให้นางเอกทุกครั้งที่เธอแสดงเขาจึงยืนพูดขอโทษอยู่อย่างนั้นพระเอกเห็นหน้านางเอกก็ตกใจจนเกือบตกตึกนางเอกจึงรีบเข้ามาจับเสื้อไว้แล้วรีบดึงแขนเขากลับมาพระเอกกลัวนางเอกจะบาดเจ็บจึงเอามือรองรับตัวเธอไว้แล้วเอาร่างของเขาลงพื้นแทนแต่เขาก็ไม่กล้าสบตานางเอกนางเอกคิดว่าเขากำลังคิดสั้นจึงพยายามบอกว่าอย่าทำแบบนั้นอีกนะและถามว่าเขาเจ็บตรงไหนหรือเปล่าพระเอกพยายามชี้บอกว่าคุณทับแขนผมอยู่นางเอกเห็นนามบัตรส่งด่วนส่งไวก็พยายามจะถามพระเอกจึงรีบแย่งแล้ววิ่งหนีไปวันต่อมาพระเอกก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวในนามของท่านประธานตั้งใจว่าตัวเองจะยอมรับความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่แต่ผลลัพธ์คือการสร้างบาดแผลให้ผู้อื่นพระเอกเดินลงมาและพยายามคิดถึงสิ่งที่เขาจะพูดแม้ว่าเขาจะกลัวแต่ก็บอกกับตัวเองว่า เขาต้องทำให้ได้แล้วรีบเดินไปเพื่อแถลงข่าวคังอูอินเข้ามาเห็นก็รีบพาเขาออกมาถามว่ามาทำไมพระเอกบอกว่าเขาอยากขอโทษด้วยตัวเองคังอูอินจึงถามว่าแล้วถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาเรื่องเมื่อ3ปีก่อนอื้อฉาวแน่พระเอกถามว่านายห่วงเรื่องนั้นสินะคังอูอินบอกว่ามีคนพูดว่าฉันเป็นประธานหุ่นเชิดแต่ฉันก็ไม่สนหรอกนะฉันแค่อยากให้นายอยู่อย่างสบายเอาใจใส่นายช่วยปกปิดข้อด้อยของนายเหมือนที่นายคอยปกปิดความลับให้ฉันพระเอกบอกว่าไม่ต้องห่วงความลับเมื่อ3ปีก่อนฉันจะเก็บมันเป็นความลับอย่างดีแต่ครั้งนี้ให้ฉันออกไปเถอะแต่คังอูอินก็ถามว่าเขากล้ายืนต่อหน้าผู้คนไหมกล้าถ่ายทอดความคิดความตั้งใจได้หมดหรอถ้าทำได้ฉันจะไม่ห้ามคังอูอินขอโทษที่เขาพูดแรงไปและบอกให้เขาลงจากตำแหน่งประธานสักพักเพราะเป็นพิธีแล้วนายต้องเข้าไปคุมโปรเจกต์ใหม่ส่วนเรื่องรายละเอียดไว้คุยกับพ่อของนายท่านรออยู่ด้านเลขาคิมก็ออกมาแถลงข่าวว่าข่าวลือที่ออกไปมีความเกินจริงอยู่มากส่วนพระเอกก็โดนพ่อสั่งสอนโดนอัดลูกเทนนิสใส่ไม่ยั้งและต่อว่าเขาว่าอยู่ต่อหน้าคนอื่นทีไรเป็นแค่ไอ้ขี้แพ้ทุกทีส่วนคังอูอินก็ขอโทษทุกคนกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้านนางเอกก็รู้สึกผิดหวังที่ยังทำอะไรพระเอกไม่ได้จึงมานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนและบอกว่าจะไม่ยอมแพ้เธอต้องล้มเขาให้ได้ขณะที่บริษัทกำลังประกาศรับสมัครลูกทีมย่อยก็ไม่มีใครกล้าอาสาที่จะไปมีแต่นางเอกที่ยกมือบอกว่าเธออยากไปแต่ก็โดนหัวหน้าเรียกมาบอกว่าให้เธอไปส่งของพวกนี้ที่จะถ่ายโฆษณาให้จะดีกว่านางเอกหิ้วของมาก็เจอเข้ากับพระเอกนางเอกคิดว่าพระเอกเป็นพนักงานส่งด่วนเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวเธอก็เป็นพนักงานใหม่เหมือนกันเมื่อเห็นพระเอกไม่ยอมสบตาและพูดด้วยนางเอกเลยแกล้งเจ็บตาพระเอกเลยถามด้วยความเป็นห่วงและมองไปที่ตานางเอกนางเอกได้โอกาสจึงบอกว่าได้สบตาคุยสักทีนางเอกเอาถุงของให้และบอกให้เขาเอานี่ไปส่งภายใน1ชั่วโมงพระเอกก็มารับแบบงงๆและบอกกับตัวเองว่าเราจะทำไปทำไมเธอนั่นแหละที่เข้าใจผิดคิดไปเองว่าฉันเป็นเด็กส่งของแล้วก็ทำท่าจะไม่ไปแต่มาคิดอีกทีถ้าฉันเอาของพวกนี้ไปทิ้งกองถ่ายต้องมีปัญหาแน่ยายคนนั้นจะต้องงานเข้าแน่แต่นี่เป็นข้ออ้างที่ดีที่จะไล่เธอออกงั้นไม่ไปดีกว่าแต่ด้วยความเป็นห่วงนางเอกว่าเธอจะเดือดร้อนพระเอกจึงรีบขับรถเอาของไปส่งด้านกองถ่ายก็กำลังเตรียมถ่ายโฆษณาแต่ของก็ยังมาไม่ถึงหัวหน้าจึงบอกให้นางเอกโทรหาพนักงานส่งของนางเอกก็บอกว่าไม่รู้ไม่มีเบอร์จนทำให้หัวหน้าทีมโมโหและต่อว่าส่วนพระเอกก็มาเจอรถติดอย่างหนักเขาจึงตัดสินใจหอบของแล้ววิ่งไปด้านนางเอกก็บอกกับผู้จัดการว่าเธอจะรับผิดชอบทั้งหมดเองอย่าเพิ่งแจ้งความนะรออีกนิดเดียวแล้วเธอก็รีบวิ่งไปหาของคังอูอินเข้ามาถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นทุกคนจึงเล่าให้ฟังคังอูอินจึงมองนางเอกที่กำลังวิ่งออกไปนางเอกพยายามมองหาหรือว่าเขาจะรถล้มหรือเปล่านะพระเอกก็วิ่งหน้าตั้งจนเกือบโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนนางเอกเห็นพระเอกก็รีบวิ่งมาด้วยความดีใจที่เธอมองเขาไม่ผิดเขาเอาของมาส่งจริงๆด้วยเขายอมทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งมาเลยนางเอกตะโกนบอกพระเอกว่าทางนี้ฉันรอคุณอยู่ค่ะแล้วรีบวิ่งไปหาขณะที่ทั้งคู่วิ่งเข้าหากันพระเอกก็เห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาทางนางเอกจึงรีบบอกให้เธอหลบนางเอกก็ตะโกนบอกว่าฉันไม่ได้ยินด้วยความเป็นห่วงนางเอกพระเอกจึงรีบเข้าไปผลักนางเอกและเอาตัวขวางรถไว้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรรอติดตามใน EP หน้านะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ